เออ เอ๊ะ yes กระเชิบกระโดดดึงๆ เปิดคลิปมาอะไรวะเนี่ยคนดูนะ คนดูบอกเปิดคลิปมาคุยอะไรเนี่ย ปึ๊บ อะ น่าจะ ต้องฝึก obby ไป30 ล้านชั่วโมงแน่นอน กูแหละ กู ฝึก obby นานแน่นอน ก็แค่ดูนิดหน่อยโอ้ชื่อโอเคดูนิดหน่อยนะครับ เชฟ โอ้โห ไม่ติดกำแพงเลย อะ กูเกือบผ่าน กูจะไป ชื่อเอ้ย เออเอาใหม่ดิ เฮ้ย กูโกง obby อ่ะ แค่ลองนิดนึง เออ ลองนิด ลองนิดลองหน่อยไม่ได้ ลองนิดลองหน่อยก็ไม่ได้หาว่า โอ้เกมไม่ก็หาว่าไอ้นั่น หาว่าเอ้ยคุณมาผิด checkpoint หรือเปล่า อะ ได้อยู่ โอเคระดับนี้อาจจะไม่ได้ยาก ว้าว เอ๊ะเอ๊ะลอยลอย เออเลยอยากกินหมู อยากกินหมู กลับมาแล้วทุกคน ฮะ เอ้ยไม่เรียก เฮ้ยการโทรมันก็มีอยู่ โอ้ ตก สมมุติ ผมเนี่ยคือนูบ ผมคือนูบ แต่เป็นนูบี้ เอ้า กระโดด กระโดดไม่ติดว่ะ เมื่อกี้ไม่มีเสียงเลยนะครับทุกคน อย่าคิดอะไรแปลกๆนะทุกคน เมื่อกี้ไม่มีเสียงเลยจริงๆ โอ้ ดึงดึงดึงคุก เออ นี่กูต้องพยายามแค่ไหนวะเนี่ย ความพยายามที่ไหน ความจริงอยู่ที่นั่นโอ้
อันนี้แม่พูดสูงมึงด่าเกินไปลูก
เออ เนี่ย ไหนต้องตกนานจังวะ โอเคมาละ ทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าผมกินอะไรอยู่ผมกินโจ๊กมั้ง อ๋อลืมไปผมกินเลอยู่ เออเยอะ มือเฮ็บมือเนี่ย เออ อืม กูไปทางได้โปรดอย่าด่าผมเลย เฮ้ยชึบ ต่อมา มีคนได้ไประดับดำใช่ไหม ทำไมคลิปนี้แค่ไม่กี่เออ เอ้า
หรือกี่อัน
เอ้ยเอ้ย
อ๋อไม่ใช่หนูให้แม่สองอันเลย
เอ้า แล้วหนูอ่ะ
ไอ้กินแล้วไม่ใช่เหรอไอ้เปา
พรุ่ง
รู้แล้ว เอาคุณยายยัง
ถึง กำลังจะพูด ทำจบด่านนี้ไปแล้วคลิปสั้นนิดนึง เจ้าของขี้เกียจ นั่นถึง110ไปแล้วกันที่ไป คลิปจะได้นานๆคนดูจะได้มีความสุข ใครทักอะไรมาวะ ช่างแม่ง ไอ้ผิดว่ะ โอ้โอ้110แล้ว